คราวนี้แถวจบนะคะ แถวจบแถวที่ยี่สิบสองนะ แถวที่ยี่สิบสองก็จะทำลดให้ตรงส่วนที่ใหญ่ๆเนี่ยให้มันลดลงมานิดนึงนะคะ ก็คือจบแถวก่อนนะ ก็ดึงรอหอขึ้นมา เสร็จแล้วดึงขยับมาอีกหลักนึงนะคะ ดึงขยับมาอีกหลักนึงเป็นหลักที่เกี่ยวหน้าเลยนะคะ เลื่อนมาอีกห่วงนึงนะคะ แล้วค่อยขึ้นโซ่สาม โซ่สามแล้วพันหัวเข็มเสร็จก็เกี่ยวหน้า ลายเกี่ยวหน้าเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ สองเกี่ยวหน้าเนี่ยสองครั้งเนี่ยไว้เหมือนเดิม แล้วลายที่ลดลงไปก็คือ F สองครั้งนี้นะคะ F สองครั้งเนี่ยลงไปเกี่ยวขึ้นมา แล้วก็ลงหลักอีกหลักหนึ่งเลยนะคะ ลงไปเกี่ยวขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงลอดหมดสามห่วงแบบนี้ แล้วก็ลอดอีกทีหนึ่งก็คือสองหลักเนี้ยยุบให้เหลือหลักเดียวนะคะ ส่วนหลักเกี่ยวหน้าเอาไว้เหมือนเดิม หลักเกี่ยวหน้าสองหลักนะ เสร็จแล้วสองหลักนี้ยุบให้เหลือหลักเดียวพันหัวเข็มเสร็จแทงลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมา ไปหลักถัดไปแทงลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้ว ดึงลอดหมดสามห่วงนะคะ แล้วก็ดึงอีกทีหนึ่งสองห่วงแบบนี้นะคะทำแบบนี้ไปจนรอบเลยค่ะ เราจะลดลงลดหลักลงนะคะ มันจะเหมือนกับแถวที่นี่นะคะ มันจะคล้ายๆกับแถวที่เก้าแถวที่เก้าเราเป็น V คือเพิ่มใช่ไหมแถวที่ยี่สิบสองเนี่ยจะเป็น A ก็คือเวลาเราลดก็จะใช้ A เวลาเพิ่มจะใช้ V นี้นะคะ